เรามี สาม ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เราใช้ สาม ขั้นตอนง่ายๆ เท่านั้นในการที่จะใช้ AnyDesk ครับ คลิปนี้เรามารู้จักกับโปรแกรมรีโมทที่ชื่อว่า AnyDesk เป็นโปรแกรมรีโมทที่ช่วยในการสนับสนุนระยะไกลนะครับ ตัวนี้ทาง CATinfonet ก็ใช้ในการให้บริการสนับสนุนทางด้านเทคนิคกับลูกค้า โดยเฉพาะในช่วงโควิดนะครับที่เราไม่สามารถที่จะไปหน้างานได้ เช่นลูกค้าต้องการให้ช่วย set up กล้องวงจรปิดนะครับ ตัวเครื่องบันทึก ดี วี อาร์ หรือ เอ็น วี อาร์ ของกล้องวงจรปิด ลูกค้าต้องการให้ช่วย ดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าตัว Firewall หรือว่า Network Switch นะครับ หรือว่าตัว Access Point ก็ตาม คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยผมเปิดตัวนี้ครับ AnyDesk A N Y D E S K dot com นะครับ ตัวนี้เลยที่ผมพิมพ์ไว้นะครับ เรามี สาม ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เราใช้ สาม ขั้นตอนง่ายๆ เท่านั้นในการที่จะใช้ AnyDesk ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เข้าหน้าเว็บนะครับ เข้าหน้าเว็บเพื่อไปดาวน์โหลดโปรแกรมเข้ามาถึงจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับ ตัวนี้มีตัว AnyDesk เนี่ยข้อดีเขาเขามีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ถึง สี่ เมกะไบต์ในเวอร์ชันล่าสุดที่ใช้งานกันนะครับ คราวนี้เมื่อท่านกดดาวน์โหลดตัวสีเขียวแล้วเนี่ย จะเห็นตรงข้างล่างนะครับ ก็จะดาวน์โหลดโปรแกรม AnyDesk เข้ามา ขั้นตอนที่สอง เปิดไฟล์ ตัว AnyDesk นะครับ ขั้นตอนที่สอง ดับเบิลคลิก เปิดโปรแกรม AnyDesk ขึ้นมาโดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งในเครื่องนะครับ แค่เปิดโปรแกรม AnyDesk ขึ้นมา ตัวนี้ผมเปิด AnyDesk ขึ้นมาแล้ว นะครับ ขั้นตอนที่สาม ก็คือ ส่งเลข disk date ของท่านนะครับ เนื่องจากเลข disk date แต่ละ คนที่มีจะไม่เหมือนกัน แต่ละเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานก็จะมี disk date ที่ไม่เหมือนกัน ทางบริษัทก็จะขอเลข disk date เพื่อจะรีโมทเข้ามายังเครื่องของลูกค้า ต่อไปเดี๋ยวผมจะทดลองวิธีการ รีโมทเข้ามาที่เครื่องของลูกค้าให้ลูกค้าได้เห็นว่าหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่าพอมีหน้าจอขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้ามีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมใช้ iPad Remote เข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็จะเห็นตัวอนุญาตนะครับ หรือว่า dismiss ที่ไม่อนุญาตก็ให้กด accept อนุญาตเข้าไปนะครับ ต่อจากนั้นเมื่อเข้ามาก็จะสามารถที่ควบคุมตัวเครื่องได้แล้วนะครับ เราจะเห็น session สีเขียวของเขาว่าเขาควบคุมอะไรกับเครื่องของเราบ้างนะครับ ตอนนี้ผมบังคับจากเครื่อง ปลายทางนะครับ ผมบังคับจากเครื่องปลายทางอาจจะ บังคับยากนิดนึงนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เนี่ยจากเครื่องปลายทางเขาก็สามารถที่จะมา ใช้งาน เครื่องเราได้นะครับ เพื่อช่วยสนับสนุนทางด้านเทคนิคนะครับ อย่างเช่นนี้เข้ามาแล้วก็รีโมทเข้าเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดนะครับ ตัว เอ็น วี อาร์ ตัวเนี้ย เพื่ออาจจะไปช่วย setup ให้ที่ปลายทาง นะครับ อันนี้ก็เป็นปลายทางที่เห็นไหมครับว่าเครื่องที่รีโมทเข้ามาก็จะสามารถที่เข้ามาช่วย setup นะครับ สมมุติเขาเข้ามา setup เสร็จแล้ว setup ที่เซิร์ฟเวอร์ setup ที่ตัวกล้องวงจรปิดของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เขาออกจากระบบ นะครับ หรือเราต้องการที่จะตัดออกจากระบบก็เพียงเปิดโปรแกรม AnyDesk ขึ้นมา จากนั้นเราเห็น session เขายังใช้งานอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยครับสีเขียวๆเนี่ยนะครับ เราต้องการตัดเขาออกจากการรีโมทหน้าจอเราก็กด disconnect นะครับ เพียงแค่นี้เขาก็จะหลุดออกจากหน้าจอของเราแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปิดโปรแกรม AnyDesk ก็ไม่มีใครที่จะสามารถรีโมทเข้ามาได้นะครับ ก็มี สาม ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือ เข้าเว็บไซต์ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือเปิดโปรแกรม และขั้นตอนที่ สาม ก็คือส่งเลข distress ให้เมื่อ รับบริการเสร็จ จากนั้นก็กด disconnect ได้เลยนะครับ เพียงแค่ สาม ขั้นตอนนี้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ไปยังผู้ที่สนใจด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อท่านอื่นนะครับ อย่างไรช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทาง CATinfonet ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง CATinfonet สวัสดีครับ
หากท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สนใจติดตั้งประตูรีโมทสัญญาณการขโมยกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี และระบบ Smart Home และระบบ Home Automation ติดต่อ CATinfonet ที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หก สอง ห้า ห้า หนึ่ง มีช่องทาง ไลน์ให้ด้วยนะครับ ใส่เครื่องหมายแอดก่อน และใส่ด้วย C A T I N F O N E T ขอบคุณครับ